วัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรา วันวันวันนี้ วันนี้วันอะไรนะวันเนี้ย
<laughs>
วันนี้วันอะไรอะ
เราจะปั่นวันนี้วันหยุด อ่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้วันเสาร์
เอาวันนี้วันเสาร์อ่ะ
วันวันนี้วันเสาร์เปิ้ลกินเราทำพีเฮบอยอี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
เนี่ยวันนี้จะตอนนี้จะทำแล้ว Hell Blue Boy Hell Blue Boy
ทำเมนูที่สอง
ใช่ น้ำแดงให้โฟกัส อ้าวโจโจ้ใส่ลูก
ทำเมเมนูที่สามนะ
ครับ
เทใส่เฮบอยก่อนเหรอ
ใส่เลยใส่เลย ใส่น้ำ ใส่นมอ่ะ
ใส่นมหน่อยเหรอ คุณไปเอาหลอดมันเจาะเจาะนี่แล้วแล้วแล้วก็เอาหลอดหลอดออกแล้วก็เทหน่อยหน่อย
อ่ะ ทำอ่ะ อ่ะ
คือต้องต้องเชียร์ว่าจะอร่อยไหม ต้องลุ้นว่าจะอร่อยไหม
ลุ้นน่ะเหรอ เดี๋ยวคราวนี้เราจะปั่นให้แหลกๆหน่อยนะ นะลูกนะ โจโจ้เหลือไว้หม่ำมั้งดิ
เท่านี้พอนะ
ครับ
ทุกคนลองชิมหน่อยได้ไหมว่ามันจะอร่อยไหม
อ่ะ ชิมเลย อ่ะ
ฮ่า อันอันนี้
เอาน้ำแข็งใส่ครับลูก
อันนี้ในในการขับขายนะ
อ๋อ ช่วยในการขับถ่าย โอเค เอาน้ำแข็งใส่ครับ
เอาน้ำแข็งใส่อ๋อโอเคครับใส่หน่อยหน่อยนะ อุ้ย พอพอดีจะเผลออะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ อ่ะ
<laughs> เทหมดเลย พอดีว่าจะเผลอ
เราจะใส่หวานๆหน่อยนะ อ่า
อันนี้คือน้ำเชื่อมเหรอ
ก็น้ำมันหวานนะเฮลซ์บลูบอย เอ้ย
น้ำแดงอุ้ยมันน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสเลย
<laughs> น้ำแข็งใสก็น้ำแข็งใสนี่
จะอยากปั่นอีกครั้งอะมันชอบดีจะปั่นปั่นหลายๆครั้งที่แหลกเลยไหม
ได้ ได้ครับ
ก็ก็ทีละกลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะต้องใส่ให้ตรงล็อก
มันเหมือนน้ำแข็งใสเลยอ่ะ
ต้องใส่ให้ตรงล็อก
มันน่ากินน่ากิน
อ้าว ตรงล็อกแล้ว อ่ะ พี่โจ อ่ะ ลองดิ เดี๋ยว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 กล้องไม่เห็น อ่าขยับ
เออมา จะจะเอาให้แรงนะ
ครับ อืม
นี่นะแต่จะกลัว
อืม เอาสิ เอาสิ
เอา หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ลงล็อกลูกเอามัน
ไม่ลงล็อก
อ่า
มันต้องทำให้ลงล็อกนะครับ
เอาเอาโจ้ลองดิ โอเค หยุดทำไมอ่ะ
ก็ได้
อ่ะ
เอาอัน
ครับ
เดียวนะ
อืม เออ เราจะปั่นนะ
หยุดหยุด
เดี๋ยวเราจะปั่นนานหน่อย เดี๋ยวเราจะปั่นนานหน่อยให้มันแหลกๆลูก เดี๋ยวเดี๋ยวโจ้ มันไม่ลงกึ๊บ อ่ะ
ต้องเอากี่ครั้งครับ
ลองก่อนอ่ะ
เอาทีละกลุ่มนะ
ลองสิลองสิ
หยุด
อ่ะแรงขึ้นหน่อย
และ
จ้ะ
ถ้าได้ถึงอันนี้ดูกลัวแค่อันนี้พอนะ
อ่าได้ได้
ถึงแค่สามพอนะ
ครับ พอยังอืม เออเป็นสมูทตี้แล้วอะ พอ พอยัง
เอาอันนี้ไหม อันนี้ไม่น่ากลัว
อ่าลองดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่น่ากลัว
อันนี้อันนี้ อ่าอ่าพอแล้วมั้ง
แต่ว่ามันยังไม่อร่อยดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเขย่านะ
ขยับหน่อยได้ไหม
เป็นอืมเป็นละเอียดแล้วอะ
ขอชิมน้ำหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันอัตโนมัติ Amazing เหรอ
อืม อีกหน่อย
อีก
อืมเดี๋ยวลองมือแรงหน่อย
คุณคุณไม่ คุณคุณ
เออ กลัวเลยเหรอลูกเหรอ อ่ะพอแล้วนะพอแล้วนะ
เดี๋ยวที่จะกลัวมันพัง
แม่ก็กลัวมันพัง
จะจะ จะจะเอาอีกแค่โบ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันปั่น
โบดึงมาดิ
อ้าวทาดา
ตรงนี้มันมีไฟอยู่จริงเหรอครับ
มันมีไฟลูกดูดได้
ต้องระวังเหรอครับ
ครับ
ตรงนี้มันอาจจะเปื้อนเลยเหรอข้างล่างตรงเนี้ย ข้างล่างตรงนี้มันเปื้อนเปล่าวะ
อ้าว พร้อม อ่ะพี่โจถือไว้พี่โจถือไว้อืม
มันจะ เฮ้ย มันน่ากินมันน้ำชมพูเลย
เออ
น้ำชมพูเลยอ่ะให้เขาทำเป็นน้ำชมพูได้ไม่
นี่
ไม่ได้เขาเขาทำคือเขาเขาคือโจโจ้ทำเอง
ได้ครับ เอานั้นแหละลูกเอาช้อนนั้นแหละ
แต่ช้อนนั้นขอลองชิมหน่อยนะ
ครับ
ลองชิมหน่อยได้ไหมคะว่ามันจะอร่อยดีไหม
ครับครับ
อืมมันหวานนิดหน่อยดีเนาะ
เหรอ
น้ำแข็งใส
เหมือนน้ำแข็งใส่เลยใส่ น้ำแดงหน่อยไหมลูกราดเอาไหม
เอาละละเหมือนมันจะเหมือนน้ำแข็งใส
ใช่มันจะเป็นท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งโซดา คุณคุณไม่ทำไมเทช้าครับ
อุ้ย
ฮะ
อ่า
กลัวกลัวมันจะจะเทหมดหมดเลยเหร่อ
ใช ตั้งสมาธิอยู่
ตั้งสมาธิโอมและกันเกย
เป็นไง
หวานฉ่ำหน่อยนะ
อืม
หวานหน่อยด้วยว่าต้องใส่นมหน่อยนะ
อ่าอ่ะ
ด้วยว่าจะขอขอใส่นมหน่อย
อืม
นมธรรมดา เยลลี่ ด้วย เอาเก็บไว้ที่จะกินดูมันเลยนะ น้ำแข็งใส่จริงเลยฮะ มันเฉาะแฉะเฉาะแฉะครับ
อืม
คนหน่อยนะ มันเหมือนน้ำเชอรี่ที่ที่ข้างโรงเรียนที่เคยสั่งไปเหมือนโกโก้เป็นเยลลี่อ่ะเป็นน้ำเยลลี่อ่ะ
เหรอ ข้างเรียนเหรอ
ข้างโรงเรียนแบบประตูหลังกันตอนสองกับภาพที่ที่ต้องเคยไปซื้อเขาไม่เคยพาดูไปซื้ออ่ะ
อื ม
ทุกวันเลยอ่ะ
อืมโจ้ก็ทำเองได้แล้วเนี่ย
มันอร่อย เออเจ๋งหวานปวดฟันเลยเนี่ย
<laughs> ค่อยๆกินเลยลูก
ยิ้มยิ้มไม่ก็ปวดยิ้มมันก็เจ็บเจ็บเกมแหละ ไปชุ่มฉ่ำฟัน แต่ แต่จะหมูห้ามห้ามกินของเย็นๆนี่นะ
หายแล้ววะ
ยังไม่หายเลยนี่นามาเธอมาเท ใส่หน่อยนะ
อืม
น้ำแข็งหยุดได้ เดี๋ยวมันจะตัดนิดเดียว สร้าง ที่ทำภูเขาได้ไหมภูเขาใหญ่ๆก้อนหนึ่ง
อืม เป็นภูเขาเหรอลูก
สร้างเหมือนทรายแต่เป็นสีชมพูคือสร้างเลยไหมครับ
ได้
มันมันมันสนุกดีชอบชอบไม่ชอบไหมครับคลิปเนี้ย
ชอบ
ชอบดีเหรอ
อืมดูกระโจ้ก็ชอบมันแหละ
หืมแม่ใจดีจังใส่เยลลี่ลงไปด้วยดีกว่ามันจะได้ดูเหมือนไอติมอร่อยอร่อย
รักโจ้ อืมไอติมหิมะเหรอ
มันมันมันเหมือนตาเลยนะ
ครับ
มันเขาก็มันมีตาอยู่เลยอ่ะ มัน Amazing มากๆเลยครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราก็ทำใหม่ เอาทีนี้อะไร แตงโมแล้วมั้ง
จะว่า จะว่าข่าวหน้าไม่อยากใส่น้ำแข็งเธอ
ว้าแล้วกินไงล่ะลูก
ฉันอยากกินเป็นธรรมดาเลยอะ
เหรอเดี๋ยวคราวหน้าเราลองนะ
พอกินแล้วเวียนเวียนหัวแต่มันอร่อย
เหรอมันจี๊ดขึ้นไปเลยเหรอ อืม
ใครก็ได้สมองฉันจะแตกแล้ว
กินเรื่อยๆอยู่ลูกกินค่อยๆ
มันค่อยๆกินแล้วครับค่อยๆกินช้าๆแล้วว่า เวียนหัวอีก ยกเลิกข่าวหน้าอย่าใส่น้ำแข็งโอเค
โอเค บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย
เอ๊ะ อืม
ที่จริงมันอร่อยแต่ว่าพอกินแล้วมัน แต่
มันจี๊ดขึ้นไปบนนี้ใช่ไหม
ใช่ที่แต่วันนี้มัน
ต้องค่อยๆกินไง อย่างนี้
คือจะค่อยๆกินแล้ว
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆนะ
ค่อยๆกินแล้วเนี่ย
อ่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
กินช้ามากเลยครับ
โจโจ